นิสัยของมนุษยชาติชอบอิจฉาริษยา เห็นคนอื่นดีทนอยู่ไม่ได้ นี่แหละเป็นนิสัยสรรพสัตว์ในโลก น่ากลัวสรุปแล้ว ถ้าเห็นคนอื่นเขาได้ดีแล้วก็มุทิตาพลอยยินดีด้วยเมื่อเขาได้ดี มันหายาก โดยมากเมื่อเขาได้ดีทนอยู่ไม่ได้ใจลุกเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาความอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรเกิดขึ้นในจิตใจ นั่นแหละแปลว่าคนคนนั้นถางทางหรือทำถนนไปสู่อเวจีมหานรก ถึงอย่างไงเราจะอิจฉาอย่างไง เราก็ต้องพยายามหักห้ามจิตใจของเรา ให้ถือเสมือนว่านะถ้าเราอิจฉาคนอื่นถึงจะเรื่องจริงเรื่องไม่จริงเรื่องอะไรก็ตาม ถึงจะนิดๆหน่อยๆก็ตามมันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าใจของเราว่าขณะนี้ใจของเราอิจฉาเรื่องอะไร ถ้าพอถึงอิจฉาขึ้นมาเราให้รู้เอาเอาไว้เลยว่า นี่แหละในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าความอิจฉาตัวนี้แหละ แปลว่าตัวเองถางทางทำถนน ไปสู่หน้าเหวหน้าผาไปสู่อเวจีมหานรก ให้พวกเราคิดอย่างนั้นเอาไว้นะ ในเมื่อเราคิดอย่างนั้นเอาไว้ เรารู้แล้วว่าการอิจฉาพยาบาทการอาฆาตพยาบาทจองเวรคนอื่นที่ในทางที่ไม่ถูกต้องนั้น เป็นบาปอกุศลอย่างหนักในหลักของพระพุทธศาสนา เออเพราะนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่าอย่ามาเกิดในโลกดีที่สุด ถ้าอยู่ในโลกนี่นะมันเรื่องอิจฉาความพยาบาทอาฆาต จองเวรกันนี่มันอยู่ในโลกวัฏสงสารเนี่ยนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านศรัทธาญาติโยมทุกคนนะเมื่อได้ยินเสียงธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สรุปแล้วก็เรื่องนี่แหละทำความชั่วทั้งหมด คิดชั่ว ทำชั่วพูดชั่ว อย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วกรรมชั่วให้ผล ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง ถ้าเราทำกรรมสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ สิ่งที่ไม่ดีจะให้ผล อันนี้ให้พวกเราฟังเอาไว้นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา